มันเป็น earbud ใช่ปะ
ใช่เป็น earbud
แต่ทำไม feeling มันเหมือนพวก in-ear
in-ear ใช่ ถ้า in-ear ทำมันไม่ดีผมว่าโดนตัวนี้ตีอีก
ใช่ character เสียงมันเหมือนรูปทรงอ่ะ
เบสมันแบบ
มันเหมือนรูปทรงเขาอะมีความแพงความหรูผมหมายถึงเสียงกับรูปทรงมันไปด้วยกันได้เหมือนคนที่หน้าตาดีแล้วเสียงเพราะ
ใช่
ไม่ delay เลยนะเอาจริงๆคือมันแยกมันมันเสียงมัน real time ครับ ไอ้หลงไอ้ไอ้
ดูตามนี้เลยนะครับ
ไอ้หลงโอ้โห สุดยอดเลยพี่
ยิ่งหูฟังดีฝีมือคุณจะโหดยิ่งขึ้นนะ
ใช่ครับแล้วก็โทรศัพท์ดีฝีมือก็จะโหดขึ้นด้วย
กล่าวสวัสดีครับคุณผู้ชมอย่างเป็นทางการพบกับรายการ ไอ ที อารมณ์ดีที่จะทำให้ทุกคนฮากระจาย วันนี้พบกับการรีวิว Fiil CC nano นะครับหลายๆท่านซื้อกันไปแล้วขายดีมากๆใน Shopee พอเราจัดอันดับไปแต่ตอนนั้นมันเป็นเครื่องนอกตอนนี้มีศูนย์ไทยแล้วเปิดราคามา สองพันสามร้อยเก้าสิบ บาทไม่แพงเลยถูกมากและคุ้มสุดๆถ้าเกิดคุณได้ฟังแนวเสียงของเขานะครับผมบอกเลยว่าถ้าคุณเน้นเบสเป็น bud ear แบบไม่คันรูหูคุณจัดไปได้เลยแล้วไมค์ค่อนข้างดีตัวนี้ให้เทคโนโลยีไมค์มาดีด้วยแต่เขาไม่ได้มาคนเดียวเขามากับเทเลทับปี้ของเขานะฮะมีทั้งซิงกี้วิงกี้และลาล่าแล้วก็โผล่มาสามอันนะฮะตัวนี้ก็คือ Fiil CC nano เป็น buds ear สองพันสามร้อยเก้าสิบ ในกล่องของเขาก็จะมีตัวแคะไม่ใช่แค่หูแต่เขาเป็นเรียกว่าแคะตัวของหูฟังเป็นทำความสะอาดเป็นก้านทำความสะอาดซึ่งดีมากผมก็เพิ่งเห็นเนี่ยแหละครับว่ามีหูฟังที่แถมมาแบรนด์อื่นไม่มีหรือว่าแบรนด์ไหนมีพวกคุณผู้ชมก็ช่วยบอกกันด้วยนะครับแล้วก็ในนี้ก็มี ยู เอส บี A to Type C มาให้หนึ่งอันเท่านั้นนะครับแล้วก็มีฟังก์ชันสเปคอะไรบอกนั้นนู่นนี่นั่นนะฮะหลายๆท่านแกะกล่องไปแล้วนะครับแกะกล่องไปประมาณร้อยกว่าช่องแล้วเดี๋ยวผมก็จะมารีวิวอย่างเดียวแล้วกันนะครับอีกตัวนึงก็คือ Fiil ที วัน Lite ตัวนี้เป็นราคาพันกว่าบาทที่เสียงค่อนข้างจะดีคือแบรนด์เนี่ยจะเน้นเบสที่ดีมากๆแล้วเบสไม่ได้กระแทกจนแบบฟังแล้วไม่ลื่นหูเป็นเขาเรียกว่าเบสที่ดีเขาเรียกว่าเบสที่ดีคือเบสที่ดีครับอืมนั่นนะฮะอีกตัวหนึ่งเป็น Fiil CC Pro ตัวนี้เป็นไมค์หกตัวโอ้โหยัดอะไรกันมาขนาดนั้นครับคุณผู้ชมแต่ว่าตัวนี้จะเป็นแบบ in ear ถ้าใครชอบ in ear ตัวนี้ไปได้เลยนะครับ Fiil CC Pro ก็ถือว่าจัดมาให้ทั้ง เอ เอ็น ซี อี เอ็น ซี ให้มาครบหมดเลยนะมาดูรูปทรงครับตัวนี้จุดขายก็คือรูปทรงที่ค่อนข้างจะล้ำเท่แล้วก็นำสมัยมากๆสีเป็นเหมือนพวก hypercar supercar หรือว่าเป็นสีล้อสีที่แบบสวยๆที่เขาไป wrap กันอะสีดีมากๆตัวนี้งานประกอบค่อนข้างจะดีมากคือหลายๆตัวที่เรารีวิวไปพันกว่าบาท สองพัน กว่าบาทเนี่ยงานประกอบเขาค่อนข้างจะก้องแก๊ง Fiil CC nano เนี่ยไม่มีฝาแต่ว่าการดีไซน์ออกแบบเขาออกมาแล้วก็ material ที่เขาใช้เนี่ยมันแน่นหนาซะเหลือเกินมันทำให้รู้สึกว่าเออมันแน่นหนาแล้ววัสดุที่ใช้มันดีมันเหมือนพวกแมกนีเซียมอลลอยแต่จริงๆไม่ใช่จริงๆคือพวกโพลีคาร์บอเนตแหละแต่เขาทำสีเขาตัด milling มิลลง milling เนี่ยทำออกมาเห็นไหมมันจะมีความเงาที่ไม่ได้แบบแสบตาสักเท่าไหร่แต่เขาเรียกว่าดูดีเลยทีเดียวนะฮะด้านบนไม่มีฝานะครับนี่คือจุดติจุดหนึ่งที่ผมจะติเลยเพราะว่าจุดติเขาไม่ค่อยมีผมก็จะพยายามจะตินะครับจะไม่ได้โดนด่าว่าคนอวยก็อวยอยู่ดีเพราะว่าหูฟังเขาดีจริงๆนะฮะมันจะฝุ่นมันจะดินอะไรมันจะเข้าเวลาคุณไปพวกมีทรายมีฝุ่นพัดฝุ่นอะไรเงี้ยมันจะเข้าแล้วคุณต้องทำความสะอาดมันแล้วมันข้างในมันเป็นแบบ piano black อ่ะเขาเรียกว่าแบบสีแบบหรูหรูหลาๆเลยนะครับเป็นสีเงาแบบนี้แบบหรูหราซึ่งทำมาดีมันเป็นแบบมันเงาแบบสวยอ่ะคุณไปจับตัวจริงจับไม่ได้มาจับที่เราก็ได้นะครับไม่ได้จับเราจับหูฟังที่เราเรามีเยอะแยะมากมายด้านในจะเป็นแบบนี้แล้วก็ สลักคำว่า Fiil ตัวนี้เป็นไฟด้วยนะ เวลาคุณใส่หูฟังเข้าไปแบบนี้นะฮะ ผมอาจจะชอบใส่เล่นนะฮะ ถอดถอดใส่ใส่มันจะเป็นไฟแบบนี้ โอ้โห ให้ feel ที่ดีมากนะครับ Fiil Fan นะฮะ ก็ว่ากันไป ด้านล่างเป็น Type C ตัวนี้เขาจะเขียนกำกับว่า ห้า โวลต์เท่ากับ ห้าร้อย มิลลิแอมนะครับ นี่คือการชาร์จของเขาเนาะ ด้านบนไม่มีไฟ เวลาชาร์จไฟก็จะเป็นไฟแบบนี้ ไฟให้มาสีดีด้วยนะ เป็นสีที่แบบว่า เฮ้ย taste เขาดีอะไฟแบบไฟ แอล อี ดี แบบดีๆเลย มี สอง สี สีน้ำเงินแล้วก็สีขาวสลับกัน Dimension เนี่ยผมไปเทียบกับหูฟังหลายๆตัวมันที่มีฝาปิดมาเนี่ย คือ Dimension เขาทำมาได้ค่อนข้างบางแบน แล้วก็มีแค่นี้ครับ คือพกไปง่ายก็ไม่ต้องกลัวหลุด นอกจากคุณจะสะบัดแรงจริงอย่างเงี้ย มันจะหลุดนะครับ กระทงกระแทกเนี่ยมันอาจจะมีสิทธิ์หลุดได้ ก็หาอะไรมาครอบเอาแล้วกัน แต่จุดเด่นของเขาคือน้ำหนักตัวที่เบาแค่ สามสิบเอ็ด กรัม คือตัวเคส สามสิบเอ็ด กรัม แล้วก็หูฟังด้านละ สี่ กรัมเท่านั้น คือรวมกันแล้วก็เบาครับคุณผู้ชม ผมเข้าใจแหละว่าเขาตัดไอ้นี่ออก หนึ่ง ด้วยเรื่องของการดีไซน์ สอง คือน้ำหนัก ถ้าใส่ฝาเข้าไปจะหนักกว่านี้ประมาณกรัม สอง กรัม แต่ว่าด้วยความดีไซน์ที่มันเท่แบบนี้ไม่มีใครที่จะทำได้เท่เท่าเขาแล้วครับ ตบมือให้เขาสิครับคุณผู้ชมรออะไรล่ะ โอ้โหสเปคของตัวนี้ครับเป็นบลูทูธ ห้าจุดสอง ใหม่ล่าสุด Driver เป็น สิบสามจุดหนึ่ง มิลลิเมตร แอล ดี พี Diaphragm นะครับ Diaphragm นะครับ ระยะการใช้งาน ห้า ชั่วโมง แต่ว่าในแอปเขาจะโชว์ ห้าจุดห้า ชั่วโมง ก็ประมาณนี้ลดหลั่นกันไปตามการใช้งาน เพราะว่าตัวนี้จะมีโหมดพวกโหมดเกมด้วยนะครับ โหมดเกม โหมดเพลง โหมดวิดีโอวิดีโอ ปรับได้ในแอป ถ้าปรับโหมดเกม latency มันจะต่ำ latency ต่ำปุ๊บ มันก็จะกินแบตมากขึ้น เพราะมันจะเร่งตัวรับตัวอะไรให้มันทำงานได้ เขาเรียกว่าระยะเวลาการหน่วงมันสั้น มันเลยเปลืองแบต เขาก็จะเคลมไว้ประมาณ ห้า ชั่วโมง กันน้ำ ไอ พี เอ็กซ์ สี่ ใน rate ราคานี้ก็กันน้ำได้พอดีนะฮะ น้ำหนักเบา แล้วก็ไมค์มีข้างละ สอง ตัว แต่ว่าเขาจะฝังไว้ตรงนี้ ไมค์ตรงนี้ก็คือเป็น beam forming ตรงนี้เห็นไหม แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแถบแม่เหล็กชาร์จเนี่ย ไมค์ตรงนี้เนี่ยเวลาคุณใส่ครับ คุณต้องใส่แบบนี้แล้วให้ไมค์ตรงนี้เนี่ยหันมาในระยะปากที่แบบพอดีแบบนี้ มันจะได้รับเสียงที่ดีมากๆ คือระยะการรับเสียงมันจะเป็นอย่างเงี้ย เป็นเส้นยาวๆมาอย่างเงี้ย นี่คือระยะการรับเสียงของเขา เทคโนโลยี beamforming เนี่ยก็จะมีไมค์มีเมีย อย่าเอาเมียมาเลยยังไม่ใช่นะฮะ beamforming เนี่ยเขาจะเป็นนวัตกรรมใน AirPods ซึ่งยังเป็นราคาที่สูงมาก เอาเป็นว่าเทคโนโลยีนี้กับ เอ ไอ Algorithm อี เอ็น ซี ที่เขาใส่มาเนี่ยต้องบอกเลยว่าไมค์ค่อนข้างให้มาดี แล้วไม่อยากจะคิดว่าไอ้ไมค์หกตัวมันดีแค่ไหน เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับ คือเทคโนโลยีผมไม่อยากเคลมเยอะฟังแล้วกันว่าเขาตัดเสียงรอบข้างเสียง background แล้วก็รับเสียงได้ดีแค่ไหน แต่จากผมไปดูรีวิวมาในนอก แล้วก็ลองใช้งานดูเนี่ยไมค์ค่อนข้างจะดีใน rate ราคาเท่านี้ คือให้เสียงมาให้ฟีเจอร์มาแล้วไมค์ยังดีอีกนะครับ นี่คือเขาเรียกว่าสเปคโดยรวมไม่อยากจะเคลมเยอะนะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่คือการทดสอบหูฟังของ Fiil CC nano นะครับ เสียงไมค์เป็นยังไงบ้าง น่าจะชัดเจนนะ น่าจะชัดเจนทีเดียวแหละครับ นี่ผมพยายามทำให้มันรับเสียง ซึ่งจริงๆก็ใส่ปกติแหละ มันก็จะเอียงๆมานิดนึงนะครับ คือเราต้อง test โดยพื้นฐานของการใส่ปกติเนาะ ไม่ใช่แบบใครจะคุยปุ๊บก็ต้องไปหัน นี่คือการคุยแบบปกติเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะจำลองฝนตกนะครับ ว่าเขาจะชัดแค่ไหนนะครับ นี่คือการคุยแบบปกติเนาะ นี่คือการทดสอบไมค์เสียงฝนตกนะครับ เดี๋ยวจะตัดสลับกับไมค์
จากกล้องนะครับว่าเสียงมันดังแค่ไหนมันค่อนข้างจะดังเลยทีเดียว ตัดเสียงสลับกับเสียงไมค์นะครับ ว่าเสียงจริงๆแล้วค่อนข้างจะดังมากนะครับ ประมาณนี้นะครับ ดูว่า
เวลาผมเงียบแล้วเสียงมันบูสต์ขึ้นแค่ไหน แล้วก็เวลาผมพูดนะครับ มันทำการ เอ ไอ แค่ไหนนะครับ แล้วเสียงเป็นยังไง นี่การทดสอบใหม่เวลาโดนเสียงซอกแซกซอแซนะครับ ประมาณนี้ครับผม
แนวเสียงของเขาเนี่ยเป็นเสียงเบสที่เต็มกราฟมากๆใน rate ราคานี้เนี่ยผมไม่เคยฟังหูฟังอะไรก็ตามนะฮะที่เป็นแบบ bud ear แล้วเบสให้มาเต็มขนาดนี้ คือหูฟังใหม่ๆเนี่ยที่เรารีวิวมาที่เราจัดอันดับมาเนี่ยค่อนข้างจะดีทุกตัวแล้วก็ที่รีวิวมาอาซาวพงซาวพีเนี่ยดีหมดเลย แต่ว่าตัวนั้นก็จะดีใน rate ราคาของเขาเนาะพันต้นๆพันสามพันสี่ตัวนี้ที่มันสองพันสามอ่ะมันเลยมาอีกพันหนึ่งผมต้องบอกเลยว่าใน rate ราคานี้นะครับถ้าคุณเคยฟังมาหลายตัวผมอยากให้ลองฟังตรงนี้ฟังไม่ได้ก็มาฟังที่เรานะครับเบสค่อนข้างจะดีมากให้มาเต็มกราฟแต่ไม่ใช่เป็นเบสที่กระแทกจนรู้สึกว่ามันล้าหูจนเกินไปอ่ะเบสตัวนี้ให้มาเยอะแต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะกระแทกเยอะนะครับคือถ้าเกิดคุณจะฟังแล้วคุณจะสตาร์ทรถไปทองหล่อคุณต้องไปพวก Onyx ฟังพวก Onyx พวกนั้นแต่ถ้าฟังแล้วรู้สึกว่าเต้นน่ารักอยู่กับเตงแบบเทเลทับบี้อะไรเงี้ยคุณก็เอาตัวนี้ได้คือคุณฟังเขาเรียกว่าฟังเพลงที่มีเบสเยอะๆเบสหนักๆทุกแบบโดยที่มีสุนทรีในการฟังที่ดีอ่ะเพราะว่าเสียงกลางเขาทำออกมาได้ดีเสียงกลางนี่ออกมากลางๆเนี่ยนะไม่ได้ว่าโอ้โหดีมากแบบสิบเต็มสิบเสียงกลางนี่ผมให้ประมาณแปดคะแนนทำมาได้ดีกลมกล่อมเขาเรียกว่ากลมกล่อมเอาออกมานี่กลมกล่อมแล้วก็ไม่กบไม่ทับไม่อะไรกันคือเดินออกมาได้แบบสง่างามมากนะครับแล้วก็เสียงแหลมเนี่ยแหลมใสเคลียร์ได้ค่อนข้างดีแล้วก็ทอดยาวไปเลยแหลมเนี่ยโหดันออกมาแบบสม่ำเสมอมากเอาเป็นว่าในเสียงที่ฟังไปเนี่ยกลมกล่อมมากๆแต่ถ้าจะแหลมใสเคลียร์ที่มากกว่านี้ก็จะเป็น Flydigi ที่เรารีวิวไปนะครับแต่ตัวนี้เนี่ยเขาสามารถปรับ Equalizer ได้ในแอปพลิเคชันเนี่ยเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับแต่ผมจะสาธิตในการใส่ก่อน การใส่เนี่ยเนื่องจากเขาเป็นหูฟังที่เป็นนอกจากขนาดกลางเขาทำออกมาเนี่ยไม่มีบาดอะไรทั้งสิ้นเพราะเป็นหูฟังที่ราคาแบบเลยเลยแบบเลยระยะพันกว่าขึ้นมาเนี่ยคุณเห็นสังเกตพวกตะกงตะแกรงใช่ไหมเขาจะใส่ออกมาได้ค่อนข้างดี มันจะเป็นไม่ใช่แบบอะไรที่แบบมันหลุดง่ายอ่ะคือเนี่ยใส่ตะแกรงมาได้ค่อนข้างดีเก็บงานเนี้ยบทุกระเบียดเลย แล้วก็ตรงตรงเนี้ยไม่บาดหูแม้สักนิดเดียวเลยนะครับไม่บาดแต่ว่าด้วยการที่เขาใช้เป็นลักษณะการทำสีแบบเนี้ยเวลาคุณมีเหงื่อมีอะไรคุณจะหยิบออกมาจากกล่องอ่ะผมสาธิตก่อนแล้วกันเนาะผมน่ะเอาไปใช้งานมาเป็นเดือนๆเนี่ยหยิบออกมาเนี่ยผมมีเหงื่อออกจากมือเนี่ยมันจะหยิบยากคุณต้องเช็ดมือดีๆก่อนนะครับแล้วก็ดันมันขึ้นมา แล้วถ้าจะกลัวตกเวลาคุณแบบหยิบใส่ทางเดินทางเท้าทางอะไรเวลาไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ยคุณดันออกมาอย่างเงี้ยแล้วคุณก็หยิบมาวันนี้แต่ถ้าจะดันออกมาเลยเนี่ยมันจะชอบตก ซึ่งผมดันขึ้นมามันก็ตก แล้วก็ถ้าเกิดคุณทั่วไปใช้นะเขาไม่รู้เรื่องเขาดันขึ้นมามันก็ส่วนมากก็จะตกนี่คือจุดอีกอย่างหนึ่งจุดแรกคือไม่มีฝาจุดที่สองคือวัสดุที่เขาทำมาสวยๆแบบเนี้ยมันอาจจะจับยากอีกอย่างหนึ่งแท่งเขาเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ ไม่เถียงเลยว่าเท่มากเท่มากๆนะครับมีคำว่า Fiil สลักตรงนี้นี่แบบเท่มากแต่ว่าเวลาคุณจับเนี่ยจะเข้าหูคุณต้องจับแนวนี้ มันไม่ได้จับแนวแบบพอดีแนวมุมป้านมันอะมันจะเป็นจับแนวมุมแหลมเงี้ยแล้วเวลามันจะเข้าหูมันจะแบบเอ้ยมันจะหลุดมันจะอะไรคุณต้องจับประมาณเนี้ยคุณต้องจับหลายๆนิ้วอย่างเงี้ยแล้วคุณก็ดันเข้าหูไปเลย จบแต่ด้วยหูผมน่าจะรูใหญ่แหละต้องหาพวกซิลิโคนมาใส่ อันนี้ต้องบอกสำหรับคนที่หูรูใหญ่รูหูใหญ่สิแต่ว่าถ้าคนแบบปานกลางไซส์แบบธรรมดา เอ็ม แอล อะไรเงี้ยคุณก็ใส่ได้สบายๆเลยนะครับ แต่สำหรับผมมันจะต้องหาซิลิโคนมาใส่ นี่คือเรื่องของการสวมใส่ใส่สบายไหมใส่สบายดี แล้วก็เรื่องของการฟังก์ชันฟีเจอร์ต่างๆ คุณจะเปิดชงเปิดใช้เนี่ยคุณต้องโหลดแอปนะครับ ผมโหลดมาทั้ง Apple และ Samsung เป็นแอป Fiil Plus ถ้าเป็นของ Apple เขาจะมี Global Global อะไรของเขาเนี่ยเขียนยาวๆนะฮะนี่เปิดมาจะเป็นอย่างนี้นะครับแบตเตอรี่หน้าโชว์แบตเตอรี่นะครับนี่ยังไม่ได้เริ่มเชื่อมต่อนะฮะตัวนี้ก็จะมี Fiil Plus มาเป็นแบบนี้นี่อันนี้อันนี้เชื่อมต่อของ Android เห็นไหมก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้จะบอกแบตเตอรี่ว่าเล่นได้ ห้าจุดห้า ชั่วโมงนะครับแล้วก็เนี่ยแบตจะอยู่ประมาณนี้เชื่อมต่อเดี๋ยวผมจะเชื่อมต่อเครื่องนี้นะครับ iPhone ตัวนี้เนี่ยจุดเด่นคือเขาสามารถเชื่อมต่อ สอง เครื่องได้เดี๋ยวผมทำให้ดูโหมดนี้ผมชอบมาก ผมเชื่อมต่อเครื่องนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นโหมด Dual Device Switching Mode แล้วก็จะมี Multi Point Mode Pair ผมชอบใช้ Multi Point Mode Pair มาก ตัวนี้เวลาเราใช้มันจะสวิตช์ทีละตัว เวลาเราใช้มันสวิตช์ตัวนี้สวิตช์ตัวนี้ แต่ถ้าคุณโหมด Multi Point Mode Pair เนี่ยจะดีมาก เรากดเข้าไป อี คิว นี่เหมือนกันนะครับ แล้วก็กดเข้ามาที่เนี่ย setting ตรงนี้ multi point mode pair กด pair ไปครับปุ๊บ เดี๋ยวดูนะว่าแอปพลิเคชันเนี่ยมันเชื่อมต่อได้ทั้ง สอง เครื่องมันใช้ได้เหมือนกันทั้ง สอง เครื่องเนี่ยค่อนข้างดีมาก ก่อนที่จะไปโหมดอื่นผมขออธิบายโหมดนี้ผมชอบมาก เดี๋ยวผมจะลองเล่นนะครับ เพลงนี่ลองเล่นเพลงเป็น YouTube Music อ่าเล่นเพลงนะนี่อยู่เครื่องนี้ เห็นไหมกดเล่นเครื่องนี้สวิตช์มาเครื่องนี้เดี๋ยวเราจะหยุดเครื่องนี้เรามาเล่นเครื่องนี้นะครับ โอ้โหเท่านั้นยังไม่พอทีมงานครับโทรเข้ามาเลยครับโทรเข้ามาเครื่องซัมซุงเดี๋ยวเราจะเล่นเพลงตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวให้ทีมงานโทรเข้ามาเครื่องนี้ครับ นี่ incoming call เห็นไหมเวลาคนโทรมามันจะตัดเพลงที่เราเล่นอีกเครื่องหนึ่งอัตโนมัติแล้วผมก็จะกดรับสายนะครับ ปึ๊บ แล้วก็จะวางสายคุยเสร็จวางสายนะปึ๊บดูเพลงเครื่องนี้จะเล่นต่อนะ เนี่ยโอ้โหสลับในพริบตาครับคุณผู้ชมเล่นเครื่องนี้แล้วกดเครื่องนี้เล่นไปก่อนก็ได้นะเนี่ยมันก็จะรันไปแต่มันไม่ได้เสียงออกนะพอเรากดหยุดนี่ครับปึ๊บ นี่สลับทันทีโอ้โหโหมดนี้แบบตบมือ มีหูฟังไม่กี่ตัวที่ทำได้นะครับคืออันนี้คือเจ๋งมากๆอันนี้ไม่ใช่โหมดที่เป็นเขาเรียกว่า Ecosystem ของแท็บเล็ตหรือโทรศัพท์นะไอ้นั่นนะมันทำได้อยู่แล้วอย่าง Samsung โทรเข้าใช่ไหมโทรเข้าโทรศัพท์แท็บเล็ตโชว์แล้วรับจากแท็บเล็ตอันนั้นมันเป็น Eco ที่เชื่อมต่อแต่เนี้ยคุณคนละ device กันเลยมันทำงานร่วมกันมันประสานกันได้ดีมากๆคุณจะดูคอนเทนต์อันนี้ปุ๊บคุณเชื่อมต่อสองเครื่องอ่ะคุณมาดูคอนเทนต์ต่อเครื่องนี้คุณก็สลับได้นี่คือโหมดที่ค่อนข้างจะโหดมากนะครับแล้วที่ผมบอกว่าฟังก์ชันฟีเจอร์มันมาได้เต็มมากๆคือเนี่ยเดี๋ยวผมเข้าไปให้ดูคุณบอกว่าเฮ้ยคุณไม่ชอบแนวเพลงแบบนี้เชื่อมต่อใหม่สักแป๊บหนึ่งนะฮะ เนี่ยครับแบตเตอรี่แล้วก็ อี คิว อี คิว คือ Equalizer คุณสามารถที่จะปรับพวกนี้ได้นะครับ ปรับเบสคุณจะเห็นว่าก้อนเบสมันจะใหญ่ ปรับ Original มันจะพอดีหมดเลย ตัวนี้เนี่ยเสียงกลางเขาก็จะมาพอดีระยะเดียวกัน เขาจะไม่โดนกลบไม่โดนอะไร แต่ถ้าใครต้องการเบสกระแทกหนักๆก็ไปเบส เสียงแหลม ตัวนี้เนี่ยก็จะพวกชิ้นดนตรี พวกเสียงร้องเสียงอะไรก็จะโดดเด้งขึ้นมา แต่ผมฟังแล้วผมลองปรับทุกแบบแล้วผมว่า Original เนี่ยคือกลางที่สุดดีที่สุดเลยนะครับ หรือว่ามาปรับ preset อี คิว ก็ได้มี Classic Jazz พวกนี้นะครับ อาร์ แอนด์ บี Dance พวกนี้ปรับได้ แต่ผมลองปรับหมดแล้วผมว่า อี คิว ที่เป็น Original ดีสุด หรือว่าคุณจะ customize เองก็ได้เนี่ยบวกกี่เดซิเบลในย่านความถี่เท่าไหร่คุณมาปรับตรงนี้เองได้นะครับ แอปก็ค่อนข้างจะหน้าตาดี แต่ว่าผมเจอปัญหาอย่างหนึ่งคือแอปของ Apple เนี่ยบางทีเนี่ยเขาอาจจะหลุดไปเวลาเราเชื่อมต่อใหม่แอปอาจจะหลุดนะครับก็กดเข้ามาใหม่ อันนี้ก็เป็นแค่ของ Apple นะ Android ยังไม่เจอนะครับแล้วก็มากดตรงนี้ครับสามารถที่จะเปิด Full Mode ได้ เราสามารถใช้หูฟังเป็น Full Mode ได้คืออะไร หูฟังเนี่ยจะมีโหมดอยู่แบบนี้ เขาบอกว่าถ้าแตะด้านหูฟังด้านซ้ายครั้งหนึ่งจะเป็น volume up ก็คือเพิ่มเสียงเห็นไหมเนี่ย volume maximum เห็นไหมเขาจะบอกว่า volume maximum ก็คือเสียงเต็ม กด สาม ที หนึ่ง สอง สาม มันจะเป็น volume down มันก็จะขึ้นตืดแต่ตัวนี้ผมไม่ค่อยชอบ คือกว่าจะลดเสียงได้ต้องไปกด สาม ครั้ง แต่ถ้ากดแบบข้างซ้ายขึ้น กด หนึ่ง ทีข้างซ้ายขึ้น หนึ่ง ทีข้างขวาลง อันนี้ผมว่า make sense แล้วมันจะเพิ่มเสียงลดเสียงง่ายมาก ซ้ายขึ้นขวาลง แต่เนี่ยคือคุณต้องกด สาม ทีอ่ะ มันถึงจะเสียงลงให้อ่ะโอ้โหก็จะลดเสียงได้คุณลดมือถือง่ายกว่า แต่นี่คือกรณีที่คุณไม่ค่อยได้ใช้มันก็โอเค กด สอง ที double tap สอง ทีก็คือ play pause แล้วก็รับสายโทรศัพท์ แล้วก็กด สองจุดห้า วิก็คือกด hold กดค้างไว้นิดนึง มันจะเป็นการไม่รับสาย reject ทิ้งอะไรประมาณนี้ มาดูฟังก์ชันด้านขวา ด้านขวากด หนึ่ง ทีเป็นการ next เพลงถัดไปครับ อ่ะ เนี่ยกด double tap สอง ที กด หนึ่ง ที เนี่ย มันจะเพิ่มเพลงถัดไปนะครับ กด สาม ที เนี่ย มันก็จะเพลงย้อนกลับ กด สาม ที เห็นไหม กดโฮก็จะเป็นการไม่รับสาย reject นั่นเองนะครับ แต่สิ่งที่ผมปิดฟังก์ชันพวกนี้ไปก็คือว่าเวลาผมใส่แล้วดูหนังแล้วนอนเนี่ยหูฟังมันไปกระแทกกับหมอนอ่ะแล้วมันจะชอบกด next ถัดไปเรื่อยๆ แล้วบางทีเราดูคลิปอ่ะมันกลายเป็นกดทีเดียวมัน next ถัดไปถัดไป ผมก็เลยต้องปิดโหมดนี้ทิ้งเลยนะครับ มาดู low latency mode ครับ จริงๆมันปิดอยู่อย่างนี้นะ ถ้าเกิดคุณจะใช้ low latency ในการเล่นเกม ใช้ในการดูวิดีโอ music ให้มันประหยัดพลังงาน หรือว่าให้มันตามสภาพที่เราใช้คุณก็ไปกดเปิดครับ game mode ก็จะเป็น delay ต่ำ music วิดีโอไม่มีปัญหาอยู่แล้ว มันไม่ delay อยู่แล้ว มันฟังเพลงดูหนังมันมันตามอยู่แล้วครับ แต่ game mode ก็ใน rate ราคาเท่านี้ก็ก็ในเกมมาตรฐานนะครับ ดู เล่นเกมได้ใน rate มาตรฐานนะครับ ไม่ได้แบบหูต่ำมาก ต้องเป็นหูฟังพวกเล่นเกมอะไรพวกนั้นไป ก็ถือว่าทำแอปมาได้ค่อนข้างดี ปรับได้ทุกอย่างเลย คุณชอบแนวเพลงไหนเนี่ย มันคือสิ่งที่ผมรู้สึกว่าเออมันโอเคนะครับ แล้วเดี๋ยวการเล่นเกมเราไปดู bench test กันครับว่าจะมันสักแค่ไหน อันนี้ก็อยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะครับ โอเค ไปดูกันเลย
ถ้าคนอื่นเป็นฮิวจะเป็นวีฮิว
เอออ่ะ
โจ
เฮ้ยโอ้
อ่ะทดลองยิงให้หน่อย
ได้ครับผมมาเปิดอันนี้เปิดโหมดเกมแล้วใช่ไหม
ใช่
โอ้โห ไม่ได้เลยเลย
ถือว่าถ้าเล่นกับ iPhone ก็สบายๆนะแบงค์นะ
สบายครับชิวๆเลย
จริง iPhone มันรีดพวก latency ออกมาดีอยู่แล้วอ่ะไม่ว่าจะเป็นหูฟัง ยิ่งพวกมีโหมดเกมก็ยิ่งรู้สึกว่า
อื ม
delay ไหม
ไม่ครับไม่ delay เลยนะเอาจริงๆคือมันแยกมันมันเสียงมัน real time ครับ ไอ้หนองไอ้ไอ้
ดูตามนี้เลยนะครับ
ไอ้หนองโอ้โห สุดยอดเลยพี่
ยิ่งหูฟังดีฝีมือคุณจะโหดยิ่งขึ้นนะฮะ
ใช่ครับแล้วก็โทรศัพท์ดีฝีมือก็จะโหดขึ้นด้วยง่วงก็นอนครับ เฮ้ย ติดคือไม่เป็นไรครับ เฮ้ยโอ้โหไม่ธรรมดานะครับเสียงดีนะพี่เสียงดังด้วยฟังชัด
อืมกำลังขับเขาเยอะ ปกติขับไปแค่จันทร์ไปเลยไปตราด
เฮ้ย เอาเดี๋ยวคนละขับพี่นั้นขับรถดี
ตามนี้ตามที่คุณเห็นผู้ชมเห็นนะครับ
ตาม ใช่ครับ
ลงแรงได้ไหมหูฟังเนี้ย
โอ้สบายครับ ลื่นๆเลยไม่ใช่
อืม
<laughs> เสียงไม่ delay ถ้าไม่ delay แล้วฟังง่ายอย่างนี้ก็โอเคครับเวลาชาร์จเวลาอะไรครับสบายสทุย
ก็ถือว่าเป็นมาตรฐานเนาะ
ครับผม
สำหรับหูฟังที่แบบ มีโหมดเกม
โอ้ ธรรมดาพี่ฝีมือผมด้วยแหละส่วนใหญ่อะเอา
yes
เอาขิงซะ
โชว์สักสองตัวให้คุณผู้ชมดูฮะ
เอาได้พี่ได้ ก็ธรรมดาที่ไหนอะครับน้องๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะมาจู๊กับพี่เหรอสิบวันให้น้องนี่จู๊จู๊นี่นี่ สิบวันให้น้องโอ้โหจู๊กับพี่คนละเรื่องประมาณนี้ครับคุณผู้ชมครับ
ประมาณนี้ อ่ะกลับมาละเป็นยังไงกันบ้างครับคือพวกนี้มันอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานอยู่แล้วโอเคครับมาสรุปกันเลยว่าหูฟังตัวนี้เป็นยังไง Fiil CC nano ครับราคา สองพันสามร้อยเก้าสิบ ถ้าเกิดคุณต้องการฟังเพลงแบบเต็มอรรถรสมีรสนิยมการฟังที่ค่อนข้างจะดีเบสมันดีอ่ะคือฟังแล้วมันไม่ค่อยล้าสักเท่าไหร่นะสำหรับเบสตัวนี้นะผมฟังเบสมันมันหนักมันมาเยอะก็จริงแต่มันไม่ล้ามันไม่แบบกระแทกจนรู้สึกว่าเฮ้ยแค่นี้พออะไรเงี้ยต่อให้คุณฟังเพลงที่ทองหล่อเปิดหรือว่า บี บี Face อะไรเปิดฟังได้สบายๆครับผมก็ฟังได้สบายๆตัวนี้เบสมาค่อนข้างดีคุณปรับ Equalizer ได้อีกผมว่าในเรื่องเสียงเนี่ยสิบเต็มสิบไม่หักเลยทำมาได้ดีมากยกเว้นคุณจะฟังพวกเพลงที่เป็นเน้นกีตาร์โซโล่กีตาร์อะไรพวกนี้ต้องการแบ่ง layer ชั้น layer พวกนี้มันอาจจะต้องมีฟังพวกหูฟังที่เป็น in-ear ที่แบ่ง layer ดีๆนะครับแต่ว่าตัวนี้มันฟังได้หลายๆแนวอ่ะยิ่งคุณไปฟังเพลง soul อย่างเงี้ยนะครับไม่ใช่เพลงเกาหลีนะเพลง soul มันจะเน้นเบสเน้นการฟังสบายๆเนี่ยโหเบสมาได้ดีแล้วทำได้ดีมากๆนะครับเอาเป็นว่ามันลงตัวมากในเรื่องเสียงและมัน perfect จริงๆเรื่องนี้นะครับและอยู่ที่คุณชอบแหละอืมแต่ว่าผมชอบมากๆเลยแล้วโหคนในออฟฟิศชอบมากยิ่งเป็นดีไซน์ยิ่งเป็นการฟังเนี่ยดีมากนะครับคุณไปหาเลือกเอาได้เลยนะครับถ้าเป็นแนวเสียงแบบนี้คุณเน้นเบสแบบนี้เรื่องฟังกลมกล่อมได้ทุกแนวเพลงแบบนี้นะครับผมแนะนำ Fiil CC nano นะครับคุณหาฟังหาลองได้หรือคุณซื้อมาลองถ้าไม่ซื้อมาลอง test ก็มาฟังที่เราก็ได้นะครับผมยินดีหูฟังเพียบเต็มอือยืออายะเต็มไปหมดเลยนะครับนี่คือการรีวิว Fiil CC nano และสุดท้ายนี้ท้ายคลิปเดี๋ยวผมจะมี การมานั่งอวยกับพี่นิวเรื่องของการฟังเดี๋ยวเจอกันท้ายคลิปถ้าจะดูต่อนะครับก็ค่อนข้างจะนั่งพูดกันไปเรื่อยเปื่อยและนี่คือ Fiil CC nano ครับฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่นิวครับ
สวัสดีครับ
พี่นิวจากช่องรีนิว
ครับ
อ่าวันนี้แวะมา commentator นะครับเป็นไงรูปทรงเท่ไหมตอนแรก
มันดีจริงๆอ่ะเท่ตอนแรกผมไม่เคยเห็นหูฟังรูปทรงแบบนี้เว้ย
แปลกนะไม่มีมันไม่มีฝา มันไม่มีฝา
ไม่มีฝา
แล้วคือแกะออกมาตอนแรกคุณตกใจว่ามันมีแบบเห็นไหมมันจะมีไฟเนี่ยเห็นไหม
เออพอดึงออกมีไฟตรงโลโก้
มันจะมีไฟมีไฟเท่เท่โอเค
ไม่มีฝาเว้ย
คุณเอาเพลงอะไร
เพลงอะไรก็ได้พี่ที่พี่เพลงที่พี่ฟังประจำอะที่พี่มั่นใจว่ามันดึงประสิทธิภาพของมันออกมาได้ดีที่สุด
เอาเพลงอะไรล่ะ ทุกเพลงอะฮะ เข้าไหม
เข้าครับ เพลงนี้มีเบสปะ
มี
รอก่อน อันนี้เปิดกี่เปอร์เซ็นต์ครับ อืมแปดสิบ
แปดสิบ
ดีมากๆเลยอะ
ใสไหม
ใส
แหลมไม่บาด
ใช่ ใส
ใส
หัวโน้ตใสมากเบสก็มาเป็นลูกแบบเฟี้ยวเลยอะ
เบสอะ ผม เอาที่คุณเคยรีวิวหูฟังมาผมอะผมว่าเบสมันดีสุดถ้าเทียบกับ SoundPEATS ว่ามันดีกว่า
ผมก็ว่ามันดีกว่า คือเบสมันไม่ได้บวมไม่บวมเลยใช่
อืมไม่บวมเลย เบสมันดีมาก
เบสแบบหัวโน้ตดีชัด
มิติก็ดีใช่เสียงดัง
แต่ผมชอบเสียงพวกเสียงกลางเสียงแหลมอะผมว่ามันใส
อืม
มันไม่แหลม
เอาเพลงไทยสักเพลงไหม
อ่า
เอาเพลงอะไร
เอาเพลงอะไรก็ได้พี่ เพลงบ้านพี่อะ
อ่ะเพลงนี้ก็ได้มาลอง ผมว่าเบสมันแบบกระชับดีอ่ะ อะไรรู้แล้วเหรอ
มันเป็น earbud ใช่ปะ
ใช่เป็น earbud
แต่ทำไม feeling มันเหมือนพวก in-ear
in-ear ใช่
<laughs>
ถ้า in-ear ทำมันไม่ดีผมว่าโดนตัวนี้ตี
ใช่
จริงๆแล้ว driver มันไม่ได้ใหญ่อะไรเลยนะ
มันจูนมาดีอ่ะ
จูนดีมาก
เออ จริง
ให้คำนิยามคำเดียวผมให้คำว่าสุดยอดเพราะว่าตอนผมจัดอันดับผมให้มันที่หนึ่งอะกับไอตัวไฟดิจิอะ
ผมว่าเขาจูนมาดี หมายถึงว่ามันพูดยังไงเดียมันมี taste มีรสนิยมในการจูนย่านเสียงมา
คือมันเหมือนถ้าคุณขับรถมันเหมือน วี แปด อะเสียงนุ่มๆหวานๆอะ
มันไม่ได้กระโชกโฮกฮาก
อ่าไม่ไม่กระแทกแต่มันเบสอะไรคือว่ามันฟังดีอะ
แต่มันมี taste ในการจูนเสียงมา
taste มันดีอะเออผมว่า
ไม่ว่าจะฟังเพลงแนวไหนที่เมื่อกี้ที่เราลองฟังดูอะ
ใช่เปิดแบบแฟสแฟสมันยังออกมาเป็นแคมรี่อะ
เออ อารมณ์นั้นเลย
เข้าใจป่ะเออมันแบบแม่งดีอะ
ยิ่งฟังเพลงสากล มันพวกที่เขาทำเพลงอ่ะเขาก็จะจูนเสียงเพลงมาดีในระดับหนึ่งอยู่แล้วพอมาบวกกับหูฟังตัวนี้ปุ๊บ
อะไรของกูเนี่ย
มันเหมือนกับว่ามันทำให้เราเหมือนกับว่าเพลงดีกับหูฟังที่ดีมันมารวมกันอ่ะ เออ
ชอบอ่ะอวยดี
<laughs>
แต่ผมเอาจริงๆนะคุณคุณว่าคุณตีตีได้เลยราคาเท่าไหร่ถ้าแบบจะทำเสียงได้แบบเนี้ย
ผมว่า โห ผมว่า AirPods ยังมีเหนื่อยอ่ะเอาจริงๆใช่
ผมว่า AirPods สู้ไม่ได้ครับ
AirPods สู้ไม่ได้
คือผมเคยผมเคยเอามาฟังเทียบกันละ
character เสียงมันเหมือนรูปทรง
เบสมันแบบ
มันเหมือนรูปทรงเขาอะมีความแพงความหรูผมหมายถึงเสียงกับรูปทรงมันไปด้วยกันได้
ใช่
เหมือนคนที่หน้าตาดีแล้วเสียงเพราะถ้าจะเปรียบเป็นคนที่บุคลิกดีด้วยแล้วก็แบบน้ำเสียงก็ดีอีกอะไรอย่างเงี้ยเออเอาเป็นว่าผมว่ามันระดับแบบระดับ high-end อะมันมีสีเดียวเหรอพี่รุ่นเนี้ย
ไม่รู้ว่ะ
ไม่แต่สีนี้สวยไง
สวยเออสีเทา Space Gray Space Gray
เออ ใช่โหนี่วางคู่กับแม็กนี่คงจะแบบเท่น่าดูอะ
อ่ะไปไปเถอะ ขอบคุณพี่นิวแห่งช่องรีนิวด้วยนะครับเดี๋ยวก็แวะเวียนมารีวิวหูฟังกับผมนี่แหละ
ครับผม ครับ
เพราะว่าพี่นิวมันผู้เชี่ยวชาญทางด้านหูฟัง
อย่าลืมครับถ้าสนใจก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิป
ผม อ่าจะมีลิงก์ให้
ใช่ไปลองฟังลองซื้อมาฟัง
ไม่ไม่ไม่ฟังไหนมาฟังที่เราก็ได้
ผมว่า ใช่
เรามีหูฟัง
ผมว่าไม่ผิดหวัง
จริงผมแบบสุดตัวเหมือนไอแอร์สามอ่ะของพีทไม่เชียร์สุดตัวเหมือนตัวนั้นไง
อืม บ้า อ๋อดีกว่าดิตัวนี้ดีกว่า
อันนี้มันดีกว่าแต่ว่ามันก็ตาม
ใช่
rate ไง
ใช่ใช่ใช่
คนไม่ได้ฟังเบสอะไรขนาดนี้ก็เอาแอร์สามไปอะไรมันมีแบบมี
อืม
rate ในเลือกกันอยู่
ครับ
อ่ะไปแล้วครับ ขอบคุณครับพี่นิวครับ